กุดไหกุดบากสกลนคร จากสกลนครอำนาจเจริญนะครับเด้อคุณภูมิพัฒน์สุตันนะครับ193หมู่ที่12บ้าน เทพมงคลตำบลปุ่งอำเภอเมืองอำนาจเจริญ100 บาท คุณคองขวัญสุตันนะครับบ้านเลขที่ 193/1 อำนาจเจริญ40 บาทสาธุเด้อพญาเต่างอยเด้อจากที่ผู้ขาได้อ่านชื่อไปนี่ขอให้พญาเต่างอยนำโชคนำชัยไปส่งให้เพิ่นฮอดบ้านฮอดช่องเด้อเปิดประตูโชคประตูชัยประตูธุรกิจการค้าให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเลยนะครับคิดเอาเลยครับ คุณกฤษณาสุดภา อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี100 บาท คุณนุชนาถตังคบุรีบ้านเลขที่155ตำบลทัดยาวเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร100 บาทสาธุเด้อให้เพิ่น